คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนไทยถึงกินอาหารเผ็ดร้อนลิ้นทั้งที่อากาศร้อนเหมือนไฟดูแปลกใช่ไหม เผ็ดแล้วเย็นตัวได้ เหมือนเรื่องตลก เป็นเรื่องจริงแน่นอน อาหารไทยที่มีรสหวาน เปรี้ยว เค็ม และเผ็ดผสมกันอย่างลงตัว มักให้ความเผ็ดเด่นออกมาเป็นหัวใจของดินแดนวัดทอง นี่เราจะไปสำรวจกันว่าความเผ็ดนั้นคืออะไร ทำไมพวกเขาถึงหลงใหลมัน และคุณจะนำไปใช้ในชีวิตได้ยังไง เลื่อนผ่านนะ เพราะความลับนี้เปลี่ยนมุมมองคุณต่ออาหารเผ็ดไปตลอดกาล
เผ็ดนั้นมาจากพริก ขิง และพริกไทย สิ่งที่ทำให้คุณต้องร้องเมื่อได้ลองต้มยำหรือผัดกะเพราไม่ถึงเลือกเผ็ด เพราะมันช่วยถนอมอาหารให้สดนานในอากาศร้อนชื้น ยังทำให้เหงื่อออก เย็นตัวตามธรรมชาติแปลกไหมล่ะ แค่ใส่พริกลงในซุปนิดหน่อย โรยพริกไทยลงในผัด ก็ลองลูกเล่นนี้ได้แล้ว เคยกล้าลองไหม บอกความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์สิ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง เพื่อไปเจาะลึกด้วยกันนะ
ละเราไปลึกกว่านี้ในเรื่องความเผ็ดของไทยกันเถอะ คุณเคยสังเกตไหมว่าตั้งแต่ส้มตำลาบหม้อไฟ ไปจนถึงไก่ผัดตะไคร้พริก อย่างเผ็ดจนคนกินครั้งแรกต้องหายใจหอบ แต่สำหรับคนไทยถ้าไม่เผ็ดก็ไม่เรียกว่ากิน อะไรทำให้ความเผ็ดเป็นเพื่อนสนิทของพวกเขา เราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง
นึกภาพมื้ออาหารไทยทั่วไปดูสิโต๊ะมีน้ำจิ้มน้ำปลาผสมพริกแดงจัดจ้าน จานผักสดกับพริกสด และจานหลักที่หอมฉุนไปด้วยเครื่องเทศ ความเผ็ดไม่ใช่แค่รสชาติ แต่เป็นวิธีที่คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อน ที่แดดร้อนจัดและความชื้นสูงทำให้อาหารเสียเร็ว ก่อนตู้เย็นจะมีพริก กระเทียม กลายเป็นผู้ช่วยชีวิต เป็นสารกันบูดตามธรรมชาติ ช่วยให้เนื้อและปลาสดนานขึ้น ลดกลิ่นคาว และยับยั้งแบคทีเรีย อย่างนะ ปลาชิ้นหนึ่งหมักด้วยพริกและพริกไทย วางทิ้งไว้ข้ามวันยังกินได้ แต่ถ้าไม่มีเครื่องเทศ แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เน่าแล้ว เห็นไหม ความเผ็ดไม่แค่อร่อย แต่ยังใช้ได้จริงสุดๆ
ทำไมคนไทยไม่หยุดที่เผ็ดนิดหน่อย ต้องไปถึงเผ็ดแสบ เหตุผลน่าสนใจมาก นอกจากถนอมอาหาร ความเผ็ดยังช่วยคลายร้อน คุณกินพริกร่างกายจะร้อน เหงื่อออกมา กระบวนการนั้นทำให้คุณเย็นลงหลังเช็ดเหงื่อ วิทยาศาสตร์เรียกว่าเครื่องปรับอากาศธรรมชาติ ไทยทำให้มันเป็นศิลปะ กินไปเหงื่อไหลไป หัวเราะไปพร้อมร้องว้าว เป็นประสบการณ์ที่คนแถบเส้นศูนย์สูตร เช่น ไทย อินเดีย หรือเม็กซิโก ต่างหลงรัก แถมความเผ็ดยังปลุกต่อมรับรส ทำให้อาหารอร่อยขึ้น โดยเฉพาะเมื่อผสมกับรสเปรี้ยวหวานที่คนไทยเรียกว่าสมดุลที่สมบูรณ์แบบ คุณเห็นด้วยไหมว่าอาหารจืดชืดมันน่าเบื่อกว่ากันเยอะ
เราจะใช้เคล็ดลับนี้ยังไง ไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกลายเป็นจอมเผ็ดแบบคนไทยหรอก ลองใส่พริกสับนิดหน่อยลงในซุป หรือโรยพริกไทยลงบนเนื้อปิ้ง มันไม่แค่เพิ่มรสชาติ แต่ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยย่อยด้วย ถ้ากลัวเผ็ดเกินไป ผสมน้ำจิ้มให้เจือจาง หรือกินคู่กับผักสด วิธีที่คนไทยใช้ ลดความร้อน คุณเคยคิดจะลองทำอาหารไทยแท้ๆไหม ถ้ามีลองทำผัดกะเพราง่ายๆ ด้วยพริกและโหระพา แล้วมาบอกฉันหน่อยว่าความรู้สึกเหงื่อแตก มันเป็นยังไงในคอมเมนต์
เรื่องนี้ยังไม่จบหรอก ข้างหน้ามีความลับอีกเพียบ ตั้งแต่ความเผ็ดช่วยสุขภาพยังไง ไปจนถึงทำไมคนไทยบอกว่าไม่กินเผ็ดคือไม่ใช่ไทยแท้ อยากฟังต่อไหม บอกว่าไปต่อในคอมเมนต์สิ แล้วกดไลค์แชร์ให้เพื่อนด้วยนะ เพราะเรื่องเจ๋งๆ แบบนี้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้จริงๆ ไปต่อกันเถอะ เพราะคุณตื่นเต้นกับเรื่องนี้แล้ว คราวนี้เราจะขุดลึกกว่านี้ ความเผ็ดไม่ใช่แค่เครื่องปรุงบนโต๊ะอาหารไทย แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและอาวุธลับ เพื่อสุขภาพที่พวกเขาใช้ทุกวัน น่าสนใจไหม มาดูกันเลย
คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมว่า ถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ใช่คนไทยแท้ ในดินแดนวัดทอง ความเผ็ดคือเครื่องวัดความไทยแท้ มื้ออาหารทั่วไปต้องมีน้ำจิ้มเผ็ดจัด จานเนื้อผัดพริกหอมฉุน หรือต้มเปรี้ยวรสพริกไทย สำหรับพวกเขา ความเผ็ดไม่แค่ทำให้อาหารอร่อยขึ้น แต่ปลุกทุกประสาทสัมผัสให้ตื่นตัว ลองนึกภาพ คุณกัดส้มตำเข้าไป รสหวานเปรี้ยวตอนแรกถูกกลบด้วยความเผ็ดซ่าๆที่ลิ้น นั่นแหละที่คนไทยเรียกว่า รสชาติแห่งชีวิต ถ้าขาดความเผ็ดไป อาหารก็เหมือนภาพวาดที่ไร้สีสัน
ทำไมพวกเขาถึงติดความเผ็ดขนาดนี้ มันเริ่มจากชีวิตจริง หลายร้อยปีก่อน พริกและเครื่องเทศเผ็ดช่วยถนอมอาหารในอากาศร้อนชื้น นั้นนิสัยนี้ก็ฝังลึกเข้าไปในวัฒนธรรม กลายเป็นความภูมิใจ แถมยังมีอะไรมากกว่านั้น ความเผ็ดให้ความตื่นเต้น วิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเมื่อกินพริก สมองปล่อยเอนดอร์ฟิน สารที่ทำให้คุณรู้สึกดี เหมือนลอยได้กลางคำกิน นั่นคือเหตุผลที่คนไทยร้องว้าวจากความเผ็ดแต่ยังยิ้มได้ คุณเคยรู้สึกสนุกแปลกๆ ตอนกินเผ็ดไหม นั่นแหละที่ทำให้ความเผ็ดอยู่ในใจพวกเขาตลอดไป
จะเอาเคสนี้มาใช้ยังไง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกินเผ็ดโหดแบบคนไทยหรอก ใส่พริกสดลงในต้มนิดหน่อย อร่อย และช่วยให้เลือดไหลเวียน ช่วยย่อยดีขึ้น หรือชงชาขิงอุ่นๆ เผ็ดเบาๆ แต่ดีต่อท้อง สิ่งสำคัญคือใช้ให้พอดี แคปไซซินในพริกฆ่าเชื้อโรคได้ แต่ถ้ามากไปอาจระคายท้อง อยากลองไหม ทำไก่ผัดตะไคร้พริกดู แล้วบอกฉันในคอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกฟินแบบคนไทยไหม
เรื่องความเผ็ดยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันเปลี่ยนไปตามภูมิภาคไทยยังไง และเคล็ดลับลดน้ำหนักจากพริกที่คุณคาดไม่ถึง ฟังมาถึงตรงนี้ คุณสงสัยอะไรบ้าง บอกว่าเล่าต่อสิในคอมเมนต์ แล้วกดไลค์ กดติดตามช่อง อย่าพลาดเรื่องเด็ดๆที่จะมาเอาละเราไปเที่ยวรอบไทยกัน เพื่อดูว่าความเผ็ดเปลี่ยนไปตามแต่ละภาคยังไง แล้วยังมีเซอร์ไพรส์อีกว่าอาหารเผ็ดช่วยลดน้ำหนักได้ ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่คนไทยใช้ประโยชน์จากมันมานานแล้ว พร้อมสำรวจกันหรือยัง เริ่มเลย
อื่น คุณคิดว่าความเผ็ดในไทยเหมือนกันทุกที่ไหม ไม่เลย แต่ละภาคมีวิธีเล่นกับพริกต่างกัน ภาคเหนือ ใกล้พม่าและจีน อาหารเผ็ดเบากว่า ใช้พริกแห้งและพริกไทยให้ความอุ่น เช่น ข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวแกงหอมๆ ที่ไม่เผ็ดลิ้น ลงมาภาคอีสาน ความเผ็ดพุ่งขึ้นด้วยพริกสดในส้มตำ กินแล้วลิ้นชาเลย ส่วนภาคใต้ ใกล้มาเลเซีย ผสมพริกกับกะทิ ได้แกงเผ็ดนวลๆ เช่น มัสมั่น ความหลากหลายนี้เหมือนดนตรี แต่ละโน้ตเผ็ดมีเอกลักษณ์ แต่ยังเป็นไทยแท้ คุณชอบเผ็ดแบบไหนในนี้
คนไทยชอบสร้างสรรค์ พวกเขาไม่แค่กินเผ็ดเพื่ออยู่ แต่กินเพื่อสนุก และนี่คือจุดเด็ด ความเผ็ดช่วยลดน้ำหนัก แคปไซซินในพริกสร้างความร้อนในร่างกาย เผาผลาญแคลอรี่หลังกินเยอะขึ้น มันเร่งการเผาผลาญทำให้อิ่มนาน ลดความอยากอาหาร คนไทยกินเผ็ดบ่อย แต่ยังหุ่นดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ งานวิจัยบอกว่าช้อนพริกเล็กๆ เพิ่มการเผาผลาญได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แคลอรี่สนใจไหม
ยังไงดี อย่าพุ่งไปกินพริกดิบนะ ใส่พริกสับนิดหน่อยในไข่เจียว หรือโรยผงพริกลงผักต้ม อร่อยและเผาผลาญไขมัน ถ้าจะลดน้ำหนัก ผสมกับอาหารดีๆ และออกกำลังเบาๆ จะเห็นผลชัด คนไทยยังชงชาขิงเผ็ดเพื่อล้างพิษ ลองผสมน้ำผึ้ง ดื่มก่อนอาหารเช้าดู แต่จำไว้ว่าเผ็ดพอดีนะ ถ้ามากไปท้องจะโวย เรื่องความเผ็ดยังไม่จบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันช่วยลดปวดยังไง และข้อควรระวังไม่ให้ใช้พริกผิด หลังจากวันนี้ คุณอาจมองจานพริกแล้วคิดว่าเล็กแบบนี้แต่พลังเยอะจริง เอาล่ะ เราเดินทางถึงจุดสุดท้ายของการสำรวจความเผ็ดแบบไทยแล้ว คราวนี้คุณจะทึ่งว่าอาหารเผ็ดช่วยลดปวดได้ยังไง มีอะไรต้องระวังเพื่อไม่ให้เพื่อนตัวเล็กนี้กลายเป็นศัตรู ฟังความลับสุดท้ายหรือยัง ไปกันเลย
อื่นความเผ็ดทำอะไรได้ นอกจากทำให้คุณร้องว้าว เป็นยาแก้ปวดจากธรรมชาติด้วย ลองนึกภาพ คุณกัดพริกเข้าไป ลิ้นร้อนเผาแต่ไม่กี่นาทีต่อมารู้สึกผ่อนคลายแปลกๆ นั่นคือแคปไซซินทำงาน กระตุ้นสมองให้ปล่อยเอนดอร์ฟิน ยาแก้ปวดของร่างกาย คล้ายมอร์ฟีนแต่ไม่ติด คนไทยใช้ประโยชน์จากนี้นานแล้ว ไม่ใช่แค่ในอาหาร แต่ในวิธีพื้นบ้าน เช่น ขิงเผ็ดหั่นบางๆ วางบนหน้าผากแก้ปวดหัว หรือพริกไทยดำเขียวแก้เจ็บคอ วิทยาศาสตร์ก็เห็นด้วย แคปไซซินช่วยคนปวดข้อหรือปวดเรื้อรัง คลายปวดได้แบบไม่น่าเชื่อ คุณคิดไหมว่าของเผ็ดจิ๋วๆ จะเก่งขนาดนี้
ทำไมเผ็ดถึงลดปวดได้ ตอนกินพริก สัญญาณร้อนวิ่งไปที่สมอง บังคับร่างกายปล่อยสารคลายปวดออกมา เหมือนหลอกกันนิดหน่อย เจ็บแป๊บเดียวแล้วสบาย นี่คือเหตุผลที่บางคนติดเผ็ด ยิ่งกินยิ่งฟิน เหมือนยาชูกำลังใจ สำหรับคนไทย ความเผ็ดไม่ใช่แค่รสชาติ แต่เป็นวิธีดูแลร่างกาย ตั้งแต่ย่อยดีขึ้นไปจนถึงลดเครียด แต่ไม่เหมาะกับทุกคน กินพริกเยอะไปอาจร้อนในท้องเสีย หรือแย่กับคนท้องไม่ดีอยู่แล้ว
ยังไงให้ฉลาด บ้าบิ่นกินพริกเป็นชามนะ ใส่ขิงสองสามชิ้นในน้ำอุ่นแก้ปวดท้อง หรือโรยพริกไทยลงปลาให้เลือดไหลดี ลองแบบไทยๆ ทาน้ำมันขิงนวดไหล่หลังวันยาว เผ็ดนิดแต่ได้ผลดีมาก จำไว้ว่าถ้ามีแผลในท้องหรือร้อนในให้เบาๆหน่อย เพราะพริกเก่งแต่ก็เลือกคน เคล็ดลับเพิ่มเติม กินเผ็ดคู่นมหรือข้าวเพื่อปรับสมดุล ไม่งั้นอาจเกินรับไหวคุณพร้อมลองหรือยัง
เดินทางเรื่องความเผ็ดไทยจบลงแล้ว แต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่พริกหรืออาหาร บอกเราว่าจากของธรรมดาที่สุด คนเราสร้างพลังยิ่งใหญ่ได้ ทั้งในครัวและในชีวิต ชอบที่ได้ฟังไหม กดไลค์แชร์ให้เพื่อนได้สัมผัสด้วย กดติดตามช่อง อย่าพลาดความลับอาหารเจ๋งๆอีก เจอกันในวิดีโอหน้า ที่มีอะไรเด็ดกว่ารออยู่